เขาอาจจะเหนื่อยใจกับพวกเราก็ได้นะ
วันนี้นะคะ
นะครับผมก็ว่าเมื่อไหร่พวกมึงจะลงกันสักที นะครับสักครู่เดียวครับตอนนี้พี่ไรอันเดินทางมาถึงเวทีแล้วนะครับ
เก้าอี้ 3 รอบแล้วค่ะ
ครับ
รอสักครู่เดียวอีกอึดใจเดียว
เก้าอี้เอามาเติม 3 รอบแล้วนะคะไม่เพียงพอค่ะ
รับรองว่า ได้ฟังกันเพลงเพราะๆนะครับผมนะจาก FC นะฮะคุณแม่วันนี้มาเยอะเลยคุณแม่ว่ามาจากกรุงเทพก็มีนะวันนี้นะ
ใช่
นะครับผมขอเสียงดังๆให้กับพี่ไรอันหน่อยได้ไหมฮะ โอ้โหไม่ค่อยดังเลยเสียงดังให้กับพี่ไรอันหน่อยได้ไหมฮะ สุดยอดนะครับอย่างที่บอกนะฮะก่อนจะเจอพี่ไรอัน
นะฮะเจอกับพี่
เจอไลยุงกับไลฝุ่นก่อนนะ
ตอนนี้เก้าอี้เติมเป็นรอบที่
เจออะไรยุ่งกับอะไรฝุ่นไปก่อนนะฮะช่วงนี้
นะครับผม
3 ค่ะ
ช่วงนี้ก็สนุกสนานกันมาสักช่วงหนึ่งแล้วนะครับการเพลงช้าๆนะครับก่อนที่จะส่งต่อให้กับ
น่าชื่นใจนะคะมารอกัน
ครับผม
พี่ไรอันนะครับผมนะฮะวันนี้มีคนรักจริงไหมครับขอดูมือคนรักจริงหน่อยได้ไหมฮะ
ล้นหลามเลยวันนี้ 5 พฤศจิกายน 2567 ค่ะ
คนรักจริงอยู่ไหนขอเสียงหน่อยเร็ว งานเพลงนี้เก่าๆแล้วกันนะครับพิเศษกับคนรักจริงทุกคนครับ
เดี๋ยวรอลูกไรอันขึ้นแสดงนะคะ